วันนี้ครับเราจะมารีวิวการ์ดจอ RTX 4080 Super กันครับผมต้องบอกเลยว่าเขาให้คอนเซปต์ว่าโคตรเร็วโคตรแรงกับ RTX 4080 Super นั่นเองครับผม และวันนี้ครับผมเราอยู่กับการ์ดจอ RTX 4080 Super จากแบรนด์ PNY นั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้ครับเป็นซีรีส์ Verto มีพัดลม 3 ตัวนั่นเองครับผม และมีเทคโนโลยีสุดพิเศษเลยนั่นคือเป็นเทคโนโลยีพัดลมลูกปืนคู่นั่นเองครับผม ซึ่งตัวพัดลมเนี่ยมีขนาด 100 มิลลิเมตรด้วยกันครับ ซึ่งช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยดีขึ้นถึง 40% ครับผม และรับแรงกดอากาศได้ถึง 55% ด้วยกัน และตรงกลางครับผมเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาและ 2 ตัวข้างๆเป็นทวนเข็มนาฬิกาครับผมทำให้การระบายความร้อนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นมากไปอีกครับผม ซึ่งการประกอบของเขาเนี่ยเขาได้คิดค้นเรื่องการระบายความร้อนได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันครับผม อย่างแรกเลยครับผมนั่นก็คือพัดลมนั่นเองครับผมเขามีขนาด 100มิลลิเมตรครับและสามารถเนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 70,000 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ครับ2ครับ heat sink ครับผมต้องบอกว่าตัว PNY ตัวนี้ครับ Verto เนี่ยมีขนาด heat sink ค่อนข้างใหญ่ครับผมมีความหนาแน่นค่อนข้างสูงครับทำให้การดูดซับความร้อนเนี่ยระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นไปอีกครับและข้อที่3ครับผมเรื่องท่อระบายความร้อนเนี่ยเขาให้มา 6 มิลลิเมตรด้วยกันครับมีทั้งหมด 8 ท่อต้องบอกเลยว่าดูดซับความร้อนจากส่วนประกอบต่างๆเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยครับและ4ครับผมฐานทองแดงครับผมต้องบอกเลยว่าทองแดงเนี่ยนำไฟฟ้ามาค่อนข้างดีครับผมและมาประกอบสัมผัสกับตัว GPU โดยตรงครับและช่วยเพิ่มการระบายความร้อนของประสิทธิภาพของตัว GPU เนี่ยหรือชิป GPU เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับและอย่างสุดท้ายครับอย่างที่5ครับเพจหลังอลูมิเนียมครับผมขึ้นชื่อว่าอลูมิเนียมเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูดซับความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วครับและเอามาประกอบบนการ์ดจออีกครับผมระบายความร้อนขั้นสุดท้ายเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับและทีนี้ครับเรามาพูดถึงฟีเจอร์ของ NVIDIA กันบ้างดีกว่าครับผมซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยก็ว่าได้ครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับทีนี้ครับเรารู้ส่วนประกอบภายนอกของการ์ดจอกันแล้วใช่ไหมครับผมทีนี้ครับมารู้จักภายในกันบ้างครับผมของการ์ดจอเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปครับว่าการ์ดจอตัวนี้เป็น 4080 Super ครับผมซึ่งมี CUDA Core ครับอยู่ที่ 1240 CUDA Core ครับผมและ Clock Speed ตัวนี้ครับผมอยู่ที่ 2,295 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมและตัว Boost Speed นะครับผมสามารถ boost ได้ถึง 2,565 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันครับและ Memory Size นะครับหรือแรมของการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ 16 กิกครับผมเป็น GDDR6X นั่นเองครับส่วนตัว Max TDP หรือ TDP ค่ากินไฟเนี่ยอยู่ที่ 320 วัตต์นั่นเองและสำหรับใครนะครับที่ต้องการภาพอลังการนะผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับสามารถรัน 8K ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่เอาการ์ดจอตัวนี้ไปเล่นเกมครับต้องบอกเลยว่าเขามี AI อยู่ในการ์ดจออยู่แล้วครับซึ่งเราสามารถเปิดได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือ Frame Gen นั่นเองครับทำให้การเล่นเกมเนี่ยได้มี frame rate มากยิ่งขึ้นไปอีกครับผมหรือใครนะครับ Frame Gen อาจจะยังไม่พอ ยังมีเทคโนโลยี DLSS นั่นเองครับผมเป็นการเปิด Upscale ภาพครับทำให้ภาพของเกมชัดมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น และไปโฟกัสในสิ่งที่เราจำเป็นนั่นเองครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนั่นคือ Ray Tracing ครับผม ในการ์ดจอของทาง NVIDIA เนี่ยตั้งแต่มีซีรีส์ RTX เข้ามาครับ มันก็จะมีตัว Ray Tracing ครับผมทำให้ภาพเนี่ยเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น การที่มีแสงสะท้อนเงาสะท้อนครับ ตรงนี้ครับทาง AI เนี่ยมันก็จะคิดคำนวณออกมาให้มันเกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบ performance ของตัวการ์ดจอกันดีกว่าครับผมซึ่งมีเกมอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันดีกว่าครับ
โอเคครับผมมาอยู่กับการทดสอบโปรแกรมแรกกันเลยนะครับ กับโปรแกรม Time Spy Extreme นะโหเราจะเห็นว่าภาพที่ render ออกมานะฮะสวยสดงดงามจริงๆนะครับ ด้วยขุมพลังของ 4080 Super ตัวนี้นะครับผมสามารถทำคะแนนนะครับไปถึง 13,793 คะแนนกันเลยทีเดียวเชียว และมาต่อกับการทดสอบการเล่นเกมกันบ้างครับ ในเกม Forza Horizon 5 นะครับผมกับรถ Advice ของเราคันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าซิ่งผ่านทุกกราฟิกนะฮะคมชัดสวยสดงดงามมากๆจริงนะครับ ดูไรย่านะครับโอ้โห frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 240 ถึง 250 frame rate กันไปเลยนะฮะสำหรับ 4080 Super อันนี้นะ และมาต่อกับเกม FPS กันบ้างครับผมกับเกม Call of Duty นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าฉากต่างๆนะครับ render ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่าแสงแดดเนี่ยจ้าซะเหลือเกินนะครับผมจังหวะโดนระเบิดตุ้มตามแบบนี้นะครับ เฟรมก็ไม่ตกแต่อย่างใดนะโหเล่นได้ชิวๆไหวชิวอย่างแน่นอนนี่ช็อตนี้ครับลากหัวคมๆกันไปเลยครับ โดย frame rate เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 230ถึง240 frame rate นะครับผมใครที่เป็นคอเกม FPS นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และมาต่อกับเกมยิงแมงกุจิกันเลยนะฮะในเกม Helldiver ภาค 2 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห แสงสีเสียงต่างๆ ออกมาชัดแจ่มแจ้งครับ frame rate เฉลี่ยเนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 110ถึง120 frame rate อันนี้เนี่ยเรียกว่าเราปรับสุดกันหมดเลยนะ อะไรเปิดได้เราเปิดหมดนะครับ เหลืออย่างเดียวคือเปิดใจนะจ๊ะ ว้าว
ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครนะผมที่อยากได้การ์ดจอแรงๆ มีประสิทธิภาพแบบนี้ครับ เท่ๆ แบบนี้ดุดันแบบนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเลือกการ์ดจอ PNY ได้เลยครับผม RTX 4080 Super 16 GB ครับซีรีส์ Verto นั่นเองสำหรับใครนะผมที่อยากได้นะครับสามารถช็อปได้เลยครับผมที่เว็บไซต์ advice.co.th นะครับหรือจัดสเปคได้ที่หน้าสาขาทั่วประเทศเลย รวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องบอกเลยว่าฝากด้วยครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ